ออกยัง
อืม อืม
ไหน อืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืม ออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สาวใหญ่ขี่รถหลบน้ำสงกรานต์ล้มหัวฟาดพื้นอาการสาหัส ชาวเมียนมายกพวกกว่า ยี่สิบ คนตะลุมบอนคนชาติเดียวกันสาหัสสองคน อ้างถูกทำร้ายก่อน สองวัยรุ่นอ้างโดนระเบิดปิงปองขว้างใส่หัวแตกในงานสงกรานต์ที่สวนลุกชาติ ตำรวจตรวจสอบพบแค่โดนขวดเบียร์ตี สาวใหญ่ขี่รถหลบน้ำสงกรานต์ล้มหัวฟาดพื้นอาการสาหัส ขณะที่การเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดตราดคึกคักช่วงบ่าย เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่หน้าร้านหมอสันติถนนเทศบาลห้า ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ศูนย์รับแจ้งเหตุโรงพยาบาลตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ได้สติหลังรับแจ้งจึงส่งรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กข เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ ตราดล้มอยู่เสียหายเล็กน้อย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ศีรษะแตกนอนหมดสติ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลตราดนอกจากนี้ยังพบนายสุเทพวรรณวุฒิคู่กรณีที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุยืนอยู่ในที่เกิดเหตุ สอบถามนายสุเทพทราบว่าตนเองพร้อมเพื่อนกำลังเล่นน้ำสงกรานต์และสาดน้ำสายผู้ที่ขับรถไปมาตามปกติกระทั่งผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตนเองกำลังจะสาดน้ำแต่ผู้ได้รับบาดเจ็บหักรถหลบรถเสียหลักล้มหัวฟาดพื้นหมดสติตนเองจึงรีบเข้าไปดูอาการพร้อมแจ้งให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเร่งด่วนขณะที่บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ในเขตเทศบาลเมืองตราดและตำบลใกล้เคียงในครึ่งวันเช้าเป็นไปด้วยความเงียบเหงาประชาชนและนักท่องเที่ยวยังไม่ออกจากบ้านมาเล่นน้ำกันกระทั่งในช่วงบ่ายทุกเส้นทางเต็มไปด้วยรถกระบะที่บรรทุกถังน้ำเล่นสาดน้ำกันโดยเฉพาะถนนสายลูกกระชาติที่มีการจราจรคับคั่งขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันพื้นที่บริเวณรอบตลาดเทศบาลเมืองตราดไม่ให้มีการเล่นน้ำเพื่อให้รถประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านตัวเมืองตราดไปยังอำเภอแหลมงอบได้อย่างสะดวกอีกทั้งยังอำนวยความสะดวกให้กับรถฉุกเฉินที่จะนำผู้ป่วยผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว ชาวเมียนมายกพวกกว่า ยี่สิบ คนตะลุมบอนคนชาติเดียวกันสาหัส สอง คน อ้างถูกทำร้ายก่อน เวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ห้องพักไม่มีเลขที่ ตรงข้ามโรงน้ำแข็งปอบไพบูลย์ถนนท่าเรือจ้างตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายเป็นแรงงานประมงชาวเมียนมามีบาดแผลแตกที่ศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดขณะที่อีกรายเป็นแรงงานประมงชาวเมียนมาเช่นกันบริเวณข้อมือเป็นรอยถูกฟันเลือดไหลจำนวนมากซึ่งพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วสอบถามนายวอนอายุ สี่สิบห้า ปีแรงงานประมงชาวกัมพูชากล่าวว่าตนเองและเพื่อนนั่งสังสรรค์กินข้าวกินเหล้าอยู่หน้าบ้านตามปกติแต่มีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมามาตั้งวงอยู่ในห้องเช่าที่ติดกันก่อนจะมีแรงงานชาวเมียนมากว่า ยี่สิบ คนเดินทางมาตามหาบุคคลที่อยู่ในห้องพักโดยอ้างว่าถูกทำร้ายร่างกายเมื่อคนในห้องพักออกมาจากห้องเกิดการตะลุมบอนชกต่อยกันใช้ขวดเบียร์ตีหัวใช้มีดไล่ฟันซึ่งตนเองและเพื่อนๆได้ช่วยกันห้ามแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ทันก่อนที่แรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาทำร้ายร่างกายจะหลบหนีไป สองวัยรุ่นอ้างโดนระเบิดปิงปองขว้างใส่หัวแตกในงานสงกรานต์ที่สวนลุกชาติตำรวจตรวจสอบพบแค่โดนขวดเบียร์ตียันไม่ใช่ระเบิดปิงปองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งประสานจากเจ้าหน้าที่ห้องวิทยุสื่อสารสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดว่ามีเหตุกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันและใช้ระเบิดปิงปองขว้างใส่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุที่บริเวณสวนลุกชาติใกล้กับร้านอาหารเวียดนามหน้าหมู่บ้านประมวลดีหลังรับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบเพื่อรับผู้บาดเจ็บแต่เนื่องจากบริเวณรอบๆสวนลุกชาติเป็นสถานที่สำหรับการเล่นสัตว์น้ำสงกรานต์ของชาวตราดซึ่งมีจำนวนรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนมากมุ่งหน้าเข้าไปเล่นสาดน้ำกันอย่างหนาแน่นทำให้การเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บไม่สามารถทำได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรออยู่ด้านนอกแล้วให้ผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นรถจักรยานยนต์ออกมาขึ้นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วนำส่งโรงพยาบาลตราดผู้ได้รับบาดเจ็บมีแผลที่บริเวณศีรษะจำนวนหลายแผลทราบชื่อเพียงชื่อเล่นว่านายเรศอายุสิบเก้าปีบ้านอยู่ที่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนายพานุสรณ์รวมพึ่งอายุสิบเก้าปีบ้านอยู่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นเพื่อนของนายเรศที่เดินทางมาส่งเพื่อนเข้าโรงพยาบาลตราดเล่าให้ฟังว่าขณะเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่สะพานหน้าร้านอาหารเวียดนามพลอยจันทร์หน้าหมู่บ้านประมวลดีขณะที่ยืนอยู่ได้ยินเสียงดังปังคล้ายระเบิดปิงปองและนายเลศที่ยืนอยู่ด้วยถูกสะเก็ดระเบิดปิงปองเข้าไปที่บริเวณศีรษะจนได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพันตำรวจโทชาญเดชมณีวรสิทธิ์ผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามได้นำกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายมาที่โรงพยาบาลตราดและได้สอบสวนเบื้องต้นพร้อมบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการขว้างระเบิดปิงปองแต่ประการใดเป็นเพียงเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่มีการแต่งเวลาสตาร์ทจะเกิดเสียงดังปังคล้ายกับระเบิดปิงปองซึ่งจากการไปดูที่เกิดเหตุก็ไม่พบหลักฐานใดๆส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนั้นเป็นบาดแผลที่เกิดจากการใช้ขวดเบียร์ตี
คือไม่มีไอ้เรื่องที่เราพูดเนี่ยไม่มีไปดูแล้วแผลเนี่ย เป็นแผลโดน ไอ้พวกโดนตีโดนขวดโดนอะไรทั้งนั้น แล้วก็ชกต่อยกัน ครับ
แล้วที่เสียงดังครับเสียงดังที่ว่าดัง
ไอ้เสียงดังไอ้ที่ที่บอกว่าเสียงดังเนี่ย ไปดูแล้ว มันเป็นมอไซค์ที่มันแต่ง แต่งแล้วมันบิดแล้วมันดัง มันเปิดสวิตช์มันก็ดังปึ้ง ไอ้เนี้ยมันเปิดสวิตช์มันก็ดังไอ้รุ่นอ่ะไอ้ไอ้ตรงว่าไอ้เกิดเหตุที่ว่าตรงเนี้ย ตั้งแต่อยู่ไอ้ตรงไอ้ตรงในสวนลูกชาติตัวออกกำลังกาย เริ่มมาจากตรงนั้น แต่ระเบิดตัวนี้ยังไม่มี ยืนยันตรงนี้ครับ
หนุ่มใหญ่เมาจากเล่นน้ำสงกรานต์ขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานยนต์ริมทางบาดเจ็บหัวแตกเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ซอยแสบใจ ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายศีรษะแตกอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนอนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ของตนเองยี่ห้อ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หมายเลขทะเบียน หนึ่งกค หนึ่ เจ็ดสามแปด ตราดโดยผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ในอาการเมาสุราเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดขณะที่คู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i หมายเลขทะเบียน หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า สถานีตำรวจภูธรแหลมสิงห์คู่กรณีกล่าวว่าตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาจอดซื้อของที่ร้านขายของชำไม่นานผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถมาจากทางไหนไม่รู้พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของตนเองจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวอย่างไรก็ตามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายรู้จักกันซึ่งจะพูดคุยตกลงชดใช้ความเสียหายกันเอง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
อำเภอคลองใหญ่ร่วมทำกิจกรรมวันสงกรานต์ช่วงเช้าทำบุญตักบาตรและเล่นสาดน้ำสงกรานต์บรรยากาศคึกคักมีเหตุทะเลาะวิวาทจากกลุ่มวัยรุ่นเล็กน้อยบรรยากาศการเข้าวัดทำบุญที่ศาลาการประเรียนวัดคลองใหญ่เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์พุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ต่างพาครอบครัวและบุตรหลานมาทำบุญตักบาตรเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยนอกจากนี้ยังมีชาวกัมพูชาในพื้นที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยหลังทำบุญช่วงเช้าเสร็จแล้วประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่ต่างเดินทางไปยังบริเวณตลาดสดอำเภอคลองใหญ่เพื่อร่วมกันเล่นสาดน้ำสงกรานต์ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักประชาชนเดินทางมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างเนืองแน่นอย่างไรก็ตามในการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ได้มีเหตุกระทบกระทั่งกันจนทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่มาเล่นสาดน้ำสงกรานต์ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดจัดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษาตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านไม้รูดสถานีตำรวจภูธรไม้รูดเข้าร่วม นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านสู่ชุมชนสนับสนุนให้ประชาชนได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาของผู้สูงอายุการรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุเพื่อเกิดการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่กับสังคมไทยสืบไปรวมทั้งเป็นการสร้างความตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุและการสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามให้อยู่กับสังคมไทยตลอดไปโดยก่อนการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุได้มีการแสดงธรรมเทศนาโดยพระครูพิทักษ์บุรเขตช้อยฐานทะมะโมจากวัดคลองมะขามมาแสดงพระธรรมเทศนาและการแสดงกิจกรรมของผู้สูงอายุตำบลไม้รูดจำนวนสองชุดและการจับฉลากชิงโชคพัดลมและจักรยานจำนวนหลายรายการที่เข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุจากนั้นผู้เข้าร่วมงานวันผู้สูงอายุได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและนายอำเภอคลองใหญ่ปภ.ตราดเตือนผู้ใช้ยานพาหนะวันสงกรานต์ระวังอุบัติเหตุจากถนนลื่นนายทิตนันท์อุดมสุขหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือวันที่สองของช่วงรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุจราจรในพื้นที่จังหวัดตราดเกิดอุบัติเหตุ สี่ ครั้ง ผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย ทำให้ยอดรวมอุบัติเหตุทั้ง สอง วันในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พบอุบัติเหตุจราจรรวม ห้า ครั้ง ผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย เสียชีวิตรวม สอง ราย การปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านจุดตรวจร่วมทางถนนทั้งในถนนสายหลักและถนนสายรองและถนนตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆได้มีการเรียกตรวจยานพาหนะไปแล้ว สี่พันสองร้อยสามสิบสอง คัน ถูกดำเนินคดี สี่ร้อยสิบหก ราย ทั้งนี้ทางจังหวัดยังคงบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุจราจรในช่วงสงกรานต์ยังคงมีการตั้งจุดตรวจหลักทั้งถนนสายหลักและถนนสายรอง จุดตรวจทางน้ำสองจุด อย่างไรก็ตามเนื่องจากวันสงกรานต์นับว่ามีส่วนช่วยเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุจราจร เพราะในพื้นที่มีการเล่นน้ำทำให้ถนนลื่น ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดจึงขอเตือนผู้ใช้ยานพาหนะควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ หรือการเล่นน้ำสงกรานต์ที่นำถังใส่น้ำขึ้นรถกระบะ แล้วขับตระเวนเล่นสงกรานต์ ซึ่งอาจเกิดปัญหาพลัดตกจากตัวรถได้